ทางด้านนี้เป็นสถานียานอวกาศจำลองที่เราจำลองมาให้น้องๆได้เข้าไปถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปโพสต์ลง Facebook หรือ ไอ จี ก็ได้ ติด แฮชแท็ก GISTDA เปิดเป็น Public สาธารณะ ก็จะได้สแตมป์ดวงที่สองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะให้ทุกคนเข้าสู่ฐานนะคะ แต่ละฐานทำกิจกรรมได้เลยใคร ได้สแตมป์ครบสองดวงเป็นสี่คนแรกให้เดินมาหามี่เลยมี่มีของรางวัลมอบให้นะคะ มาได้เลยค่ะ อันนี้เล่นตอนไหนลูก เลยโอเคได้เลยงั้นครับทางนี้เลยครับ โอเค เล่นต่อได้เลยนะคะ โพสต์ลง Facebook ได้เลยค่ะ หรือว่า ไอ จี ก็ได้ แล้วใส่ แฮชแท็ก GISTDA เปิดเป็น Public สาธารณะได้เลยค่ะ อ่า ลงรูปได้เลยฮะ ลงรูปได้เลย รูปเมื่อกี้เลยฮะที่เพิ่งถ่าย โอเค นี่เลย แล้วก็ใส่ แฮชแท็ก GISTDA ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ครับ อ่าโอเค เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยครับผม เปิดเป็น public สาธารณะด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ โอเคได้ ตอนนี้ได้ผู้ได้ของรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ สองท่านนี้นะ โอเคลูกรอแป๊บนึงนะคะ โอเคทางด้านนี้ไว้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยตอนนี้ของรางวัลของเราได้ผู้โชคดีครบแล้วนะคะ เล่นกันไวมากๆเลย เอาล่ะ แต่ตอนนี้สำหรับใครที่เล่นอยู่จะบอกอย่างนี้ คุณได้สิทธิ์ในการลุ้นรับ iPad Gen สิบ นะคะ ซึ่งด่านของเราที่บูธ GISTDA ค่ะในงานนี้ จะได้ทั้งหมดสองแสมด้วยกัน ส่วน Lab A ถึง Lab E ที่เด็กๆเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆขึ้นไปเล่นที่ อว แฟร์ด้านบนได้เลย พอสี่นะลูกบูธ GISTDA เหมือนกัน พอได้ครบเจ็ดดวงให้หนูใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกต้อง จะมีพี่ๆทีมงานโทรกลับไปถ้าหนูได้ iPad Gen สิบ เราจะทำการประกาศรางวัลในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ผ่านทางเพจของ GISTDA Thailand นะคะ ติดตามได้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณเด็กๆด้วยนะคะ นี่ค่ะเชิญเลยค่ะนี่ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วนี่ครับผมค่ะ ขอสแตมป์หน่อยครับ สแตมป์ลงรูปหน่อยครับ โอเค ถ่ายรูปแล้วลง Facebook ไอ จี ได้เลยค่ะ ติด แฮชแท็ก GISTDA นะคะ ทางด้านนี้ครับลงเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ขึ้นด้านบนเล่นต่อได้ เลยนะคะ อวแฟร์นะฮอสี่นะคะ ได้ครบ เจ็ด ดวงเนี่ยลุ้น iPad Gen สิบ นะคะผม Hashtag GISTDA ได้เลยค่ะคุณแม่ J G I S T D A ค่ะ ใช่ครับผม GISTDA ครับตามนี้เลยขอโทษนะคะลูกทางด้านนี้เลยอ่า G I S T D A ใช่ค่ะคุณแม่ถูกต้องเลย โอเค แล้วคุณแม่กดโพสต์ได้เลยครับ เรียบร้อยอ่ะรับสแตมป์ได้เลยครับ ขอสแตมป์หน่อยนะ เรียบร้อยแล้ว ใครลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมีคนหล่อตรงนี้เลยทางด้านนี้นะคะอ่าน้องบอกคนไหนหล่อคะหล่อทุกคนเลยทำไงดีเนี่ย เออ คนนี้เลยคนนี้เลยไหนลูก ขึ้นด้านบนเลยค่ะ อวแฟร์ฮอสี่นะคะ เล่นต่อ lab N lab E จะเป็นภารกิจอวกาศอีกอ่าใช่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ชื่อนามสกุลได้เลยนะคะ รอลุ้นได้เลย โอเค แล้วก็สำหรับทางด้านนี้นะคะ เรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะทำเล็บทางด้านนี้เลยค่ะ จุดทำเล็บเจลของเราวันนี้ธีมอวกาศ น้องๆสาวๆมาทำกันได้หนุ่มๆก็ทำกันเยอะมากเจลบอลสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้ธีมอวกาศค่ะอยากทำรูปนักบินอวกาศก็ได้เอเลี่ยนก็ดี เออ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ใครยังไม่ได้ทำเล็บมาจุดนี้ได้เลยนะลูก มาได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่พาน้องต่อคิวได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็คุณอยากให้คนไทยทำอะไรบนอวกาศ บอร์ดนี้ค่ะ แชร์ความคิดเห็นกันหน่อยว่าถ้ามีคนไทยอยู่บนอวกาศแล้วเนี่ยคุณอยากเห็นเขาทำอะไร บางคนบอกว่าอยากเห็นเขารำไทยเอาได้เหมือนกันนะคะ หรือบางคนเน้นกินละกันพี่ขายอยากเห็นพี่เขาตำส้มตำบนอวกาศ ไปเขียนได้เลยลูก แล้วแต่จินตนาการของหนูเลย วันข้างหน้าอาจเกิดขึ้นจริงก็ได้นะจ๊ะ หรือสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดค่ะพาน้องๆมาแล้วน้องๆอยากระบายสีด้านนี้ Inspiration from Space ให้น้องๆระบายสีได้เลยนะคะ ดาวเทียมของไทยของเรานั่นเองเนาะระบายตามจินตนาการได้เลย ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแปะโชว์ไว้บนบอร์ดก็ได้ หรือนำกลับบ้านก็ดีนั่นเองนะคะ ตอนนี้เล็บเจลของเราขายดีมาก เออ มาต่อคิวกันได้เลยนะจ๊ะ มาต่อคิวได้เลยคิวไม่นานมาก เจลบอยก็